สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ อยู่กับช่อง adisorn sakonnakhon และช่องนุกกี้คาวาอินะครับ ตอนนี้ผู้ใหญ่นิ่มนะครับมา ถ่ายรูปบริเวณ ส่วนหางของพ่อปู่นะครับปาริจิตนาคราชนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักนะครับ ไม่รู้ว่าถ่ายเก็บไว้หรือเปล่านะครับ
เป็นไงครับอาการ ที่ว่าไปฉีดยามา
ก็เพลียน้อยเพลียนิดหน่อย
โอ้ยัง
อ๋อ
เห็นว่าไม่ใช่เพราะว่าเป็น เอ่ออาการเขาเรียกว่าผลข้างเคียงเนาะผลข้างเคียงอาจจะทำปฏิกิริยากับเรานิดนึง
เข็มเข็มที่เท่าไหร่ครับพี่
เข็มแรกอยู่มั้ง
เข็มแรก เขาเขาเว้นห่างนานไหมครับผู้ใหญ่
สี่เดือน
สี่เดือนถึงฉีด อ๋อ เป็นความรู้นะครับ เราก็
เข็มที่สองก็วันที่ยี่สิบเก้ากันยาเนอะ
ยี่สิบเก้ากันยาเข็มที่สอง
จะมีคนรายงานอำเภอให้
อืม
ใครว่าไง
พญานาค ทรุดตัวจะล้ม
อืม
ก็ให้มาถ่ายรูปส่งให้นายอำเภอ
อ๋อมีคนรายงานไปนะครับว่า
มีคนรายงานนะครับ
ทรุดตัวดินชุดที่จริงก็ทรุดแต่
มันก็ไม่ล้มนะเนาะ
บ้าเพราะว่าตอหม้อมันลึก
อืม ตอม่อลึกครับ ดินมันซุดเฉยๆครับ
มี
หน้าฝน
มีคนไปรายงานนายอำเภอนะครับว่า ทรุด
ใครนะครับ
เลยมาถ่ายรูปเพื่อส่ง
ไม่รู้ว่าใครรายงานนะครับ ตอนนี้สถานการณ์นะครับ ล่าสุดนะฮะ ก็คือทางผู้ใหญ่นิ่มบอกว่าทาง อำเภอเขาบอกมีคนรายงานไปว่าพญานาคจะทรุดนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผู้ใหญ่นิ่มก็มาเดินถ่ายรูปสำรวจเพื่อส่งในอำเภอนะครับ นะครับ ตอนนี้เรามาดูมาดูกันนะครับว่าทรุดจริงหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าฝนตกนะครับ ฝนตกหนักแล้วก็ ดินบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นธรรมดาที่จะอ่อนลงนะครับ เพราะว่าดินเพิ่งถมนะครับ ดินเพิ่งถม ก็ดินดินลงแต่ว่ารูปทรงของพ่อปู่ยังคงคงที่นะครับ ยังคงที่เหมือนเดิม เพราะว่า เสาพุดดิ้งนะครับ ลึกมากนะครับ เสาพุดดิ้งลึกมากนะครับ ไม่น่ามีผลกระทบนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เพิ่นสรุปให้ฟังนะครับ
อันนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะมาทำงานนะคะ แต่ก็รอพี่ตั้มก่อน ป้าก็คิวแล้วเรียบร้อย คือป้าของพี่
เนี่ยครับเห็น เอฟ ซี จะเห็นอยู่ว่าดินมันดินมันอ่อนลงนะครับ แต่รูปทรงพ่อปู่ยังคงทรงเดิมนะครับ อ่า
มีคนรายงานนายอำเภอเยอะ
อ๋อ
เลยให้ออกมาดู
ครับ
ว่ามันจะล้มเป็นอันตราย
แล้วผู้ใหญ่ว่ายังไงครับ อ่ามองประเมินแล้ว
ก็มันดินมันทรุดปกติอยู่แล้วแต่ฐานมันแน่นอยู่เลย
เป็น
โอ้ยฐานมันนี่
แค่แค่ดินมันทรุดใช่ไหมครับแต่ว่าแต่ว่าลำตัวปกตินะครับ
สองเมตรสองเมตรนะ
ปกติ
ก็ต้องให้เขามาตรวจเนาะ
อืม
ถ้าเขาอยากตรวจก็ไม่ต้อง
เราไม่ได้มาเดี๋ยว
อ๋อ
รายงานเรามันปกติก็
อืมมันไม่เอียงไม่อะไร
ผู้ผู้ใหญ่ก็ส่งส่งรูปไปเฉยๆใช่ไหมครับ หรือว่าต้องเข้าไปอำเภอครับ
ไม่ส่งรูปไปให้นายอำเภอแล้วก็รายงานนะนะ
อ๋อ
โอเคนะครับ
เมื่อวานนี้แกไม่มาถึงมาถึงในบ้านมะนาวเนี่ย
อ๋อเขาเขายกอ่าหน้าที่ให้ผู้ใหญ่ดูแลแล้วเนาะ
อืมอืม
โอเคครับ
นะครับ เดี๋ยวทางผู้ใหญ่นิ่มก็จะส่งรูปให้นายอำเภอนะครับ
นะเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่นะครับไหนว่าไปฉีดยามาเนาะ อันนี้ก็ได้หนูทดลองยา หนูทดลองยา
มีอาการข้างเคียงไหมครับ หรือว่าปกติ
มีมีอยู่แต่ว่ามีอยู่
มันจะรู้สึกหนาวหนาว
โอ้โห
จะเป็นไข้นะครับ
เออ
อืม
หนาวหนาวมันเป็นไข้แล้วก็นอน กินน้ำเยอะๆเขาบอกกินน้ำเยอะๆพักผ่อนพักผ่อน
ดูแลตัวเองดีนะผู้ใหญ่เนาะนี่ก็ฝนตกแล้วนี่จะทำงานทำการได้นี่ระวังเลยครับ
แต่ไม่ได้พักก็เมื่อคืนนี้ก็ไปตลาดเพิ่งว่า
นั่นแล้ว ขอบคุณครับสำหรับ
แต่เขาบอกว่าห้ามยกของหนักไง
เออ
อ้าวแสดงว่าห้ามยกยกเมียด้วยนะ
โอ้โห
บ่บ่ยังพอผู้ใหญ่
มันก็ไม่เป็นอันตรายต่อที่เราคิดนะ
ฉีดเข้าไปเลยฉีดคัดคัดอยู่บ่หรือฉีดหันหัน
ฉีดฉีดที่แรกมันไม่เจ็บไม่อะไรเลย
ครับ
นี่เรากลับมาอยู่บ้าน
วันนี้ประมาณจักชั่วโมงมันจะออกฤทธิ์
ฮะ ก็สองชั่วโมงนั่นแหละ
ประมาณสองชั่วโมง
ฮะ
เหนื่อยไหม
ไม่มีอาการเหนื่อยนะครับ
ก่อนจะฉีดเขาก็ต้องวัดวัดอุณหภูมิตรวจร่างกายให้เรียบร้อยให้ก่อนแล้วค่อยฉีดไม่ใช่ไปแล้วฉีดเลยนะเขาก็ซักประวัติว่าคุณเคยแพ้ยาหรือเป็นโรคอะไรบ้าง
มีมีโรคต้องห้ามไหมครับ ที่ห้ามฉีด
มันก็โรคโรคต้องห้ามก็มี
อ๋อ
ไม่มีคิดได้ทุกโรค
อืม
บัตรบัตรบัตรมันแสดงอาการเนี่ยแสดงอาการแบบใดไง
ไม่ได้
กรอกข้อมูล
มันแสดงอาการยังไง
อืมใช่โรคบางโรคที่
มันแสดงอาการเนี่ยแสดงอาการแบบใด
วันแรกที่เราฉีด
วันแรก
ปวดหรือเมื่อย
แล้วมันก็ขัดขัดนะ
โอ้ขัดขัด
ขัด
กัดแขนนะครับ
เหมือนกับเราฉีดตอนยังเด็กๆนะ
อืม
ฉีดวัคซีน
เราฉีดวัคซีน
โอ้ฉีดคล้ายๆฉีดวัคซีน
แล้วก็รู้สึกหนาว
แขน
หนาวเหมือนจะเป็นไข้เนาะ
มันจะเป็นไข้กินยาพารากันไว้
ค่ะ
อืม
สามชั่วโมงต่อสองเม็ด
อันอาการอาการคือฉี่ไก่นี่ประมาณจักชั่วโมง
ก็ฉีดมาได้สักสามสี่ชั่วโมง
ฉี่ออกอาการแบบนั้น
แล้วตอนค่ำๆเมื่อวานนะฉีดบ่ายสองตอนค่ำๆก็เริ่มรู้สึกหนาว
นี่ก็แสดงว่า
แต่ไม่เป็นอันตรายอย่างที่คิด
อืม
จะทดลองแล้ว
ทดลอง ทดลอง
เป็นคนฉีดวัคซีนนะคะทดลองจะมีอาการ
ยังไม่มีใครไปฉีดเลยนะ
นี่แม่ผู้ใหญ่โอ้เอาร่มมาให้นะครับโอ้ หวานแหววนะหวานแหวว
หวานมาก ยาแม่ผู้ใหญ่ ยาแม่ผู้ใหญ่ถามเนี่ย สมัยเป็นบ่าวเป็นสาวเนี่ยผู้ใหญ่ตัวเอาหรือเจ้าตัวเอา
ตัวอะไรคะ
ตัวเอาเนี่ยพอผู้ใหญ่นี่แหละ
อ๋อไม่มีใครตัวหรอกค่ะ
โอ้แสดงว่าความใกล้ทั้งสองฝ่าย โอ้แสดงว่าจริงใจต่อกัน
โอ้ขับรถมาไม่ได้พูดอะไรไปเลย
เออ เออมองหน้ารู้ใจนะครับ
ถ่ายอะไรเนี่ยเดี๋ยวไม่ถามเลย
อืม
อ๋อมาถ่ายฐานพญานาค ทางนายอำเภอเก็บโทรมาบอกว่าผู้ใหญ่ไปถ่ายดูหน่อยมาส่งให้ดูหน่อย
ว่ามันสุดบ่
เพราะว่ามีคนแจ้งมาว่ามันทรุด
โอ้ย
แต่ดินค่ะ ดินมันดินมันทรุดลงจริง
ถ้ามันทรุด จริงๆก็เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ
อืม
ครับผมก็กรมป่าไม้เนี่ยเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบเออ แล้วจะประสานหน่วยงานให้แกบอกว่า นอนอยู่โทรมาส่งสาย
กำลังพักผ่อน
พักผ่อน
ครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปส่งให้ผมว่า
ค่ะก็ไม่มีอะไรนะคะ
เมื่อวานนี้ก็เห็นแกอยู่
อำเภอเหรอ
ผู้ใหญ่ครับได้ไปฉีดวัคซีนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่นะครับ
ครบยังถ่ายยังไง
ครบแล้ว
ก็เมื่อกี้ผู้ใหญ่นะครับ ก็เดินสำรวจนะครับ
ถ่ายดูแล้วค่ะเนาะ
แล้วก็ตรวจเช็คแล้ว
สุดดินนั่นแหละดิน
มีแต่ดุลนะครับ ไม่เกี่ยวกับองค์นะครับ
องค์ไม่สุดองค์ไม่สุดแล้วองค์สุดมันก็ต้อง
พังสิคะ
อืม
ก็ต้องพังถ้า
องค์เนี่ยแปลว่าตอหม้อแบบ
ต่อหม้อ
ลึกมากนะ
เจ็ดเมตรหรือเปล่า
เออเราต้องดูตัวนี้เนี่ยในตรงที่ตั้งถ้ามันมันสุดมันก็ต้องมีรอยร้าวมีอะไร
ถูก
ตรงหินตรงนั้น
สำรวจแล้วไม่มีปกตินะ
ปกติแต่ดินนะชุดมันธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าดินใหม่
อืม
ก็จะรายงานมาคือตามนี้
ถ้าสุดนี่นายอำเภอจะส่งหน่วยซ่อมมาซ่อมให้แล้วนะ
ก็ยังไม่รู้
ให้เขามาดู
เขาก็จะมาดูนะครับอ่ะขอบคุณคลิปนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผู้ใหญ่นิ่มก็มาสำรวจ นะครับ พื้นที่ตามที่ในอำเภอ อ่าให้มาสำรวจ เพราะว่ามีหน่วยมีคนมาร้องเรียนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ใหญ่ก็ถ่ายรูปไปแล้วนะครับ รอรายงานนายอำเภอนะครับ โดยส่งรูปไปไม่ได้ไม่ได้เข้าไปที่อำเภอนะฮะ เป็นการส่งไฟล์รูปไปให้ท่านนายอำเภอตรวจสอบนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ